ผู้สาวที่จับปลาเก่งคนนี้เป็นของเธอ เธอ เจ็บปลาละ ลุง
โอ้ย
ปลาคอใหญ่มาหดแล้วอุ้ยดูค่ะทุกค้น
โอ
แม่โตอีหยังนี่
คือมันนั่งเลยแม่
บ้านเฮาฟินเวอร์สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะวันนี้มาจับปลากันค่ะวิถีชีวิตบ้านเฮาค่ะทุกคนค่ะ
นี่ครับวิถีชีวิตช่วงปีใหม่
ใช
เออ
่ ลุง โอ้ย
มันลึกแห้งด้วยนี่
ขาคนอุ้ยลุงตรงมันดูดเลย
มาเป็นภาระเขาอีหลี มาเป็นภาระเขาแห้งเหรอ
อุ้ยอุ้ยปลาคอปลาคอปลาคออุ้ย
ใส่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 
อุ้ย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 พุ่นพุ่นพุ่น
นี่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 แล้วไปหาเธอแล้วนั่น
ว้ายนี่
ปลาคอนน้อย
ปลาคอน้อย บรรยากาศดีแห้งค่ะทุกคนค่ะอยู่บ้านเฮาอากาศเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้ปลาพ่อโตอยู่ค่ะ
เป็นไงมีมองใดแน่
ยังไม่ทันได้พ่อโตอยู่ลุงจับเอาเบิร์ดแล้วตีนี่
ใส่ใส่ลุงเบิ้งนะ โอ้
โอ้ ฝีมือเฮานี่ปลาข้อใหญ่ค่ะทุกคนทำเมนูอะไรดีคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
ช่วยคอมเมนต์หน่อยทุกคนว่าเมนูนี้จะทำอะไรกินดีปลาตัวนี้จะทำอะไรกินดี
ใช่ นี่ขอคนละหนึ่งเมนูค่ะ
หนึ่งบ่ เผาเดี๋ยวบ่ลุงเผาเดี๋ยวบ่ปลานี่
อุ้ยดูค่ะทุกค้น
โอ
ไปแล้วเกือบไม่ได้กินแล้ว
ไปเสล่ะ
อยู่เอาไม่อยู่เอามามาขึ้น
ไปเสล่ะนี่นี่อยู่นี่โอ้ยบ่เขือบ่ได้กิน
เอาปลาตัววังนึงอยู่ใส่
อยู่แถวนี้ละเออก็หาเอาเอาเอาตัวนี้ไปก่อนเอาใส่คู่ไว้โอ้
นี่ละโอ้
โอ้ยอุ้ยนี่ได้นี่ได้ลุงลุง ลุง
โอ้ย
ใส่ถังเอาขึ้นโค้เดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เดี๋ยวไม่ได้กิน
สองตัวใหญ่เลยปุดเอาโต
โอ้ย
โตตลอดครับผม
มันคือบดินละมาเลย
มันเข้ามาดิเจ้าต้องพายปอดมัน
จักดินอยู่
เขาบอกว่าหามจับปลาสองมือแต่เฮานี่จับปลาสองมือเลยปลาคอใหญ่ซ้ำ
อัน ถ้าปางสิจับได้อยู่
ปลาคอใหญ่ค่ะทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งเมนูทำอะไรกินดีวันนี้คอมเมนต์มาหน่อยค่ะเพิ่นว่าเฮาคือเปื่อนคักแถเพิ่นว่าผู้เพิ่นว่าเฮาได้ลง
เอ อ
ก็เปื่อนคักแถเพิ่น คอยยังมาเปื่อนซ้ำเจ้าเลย
เพิ่นว่าตัวเมาว่ะ
เออเพิ่นว่าเมาบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเจ้านี่เมาบ่ บ่ ผู้ใดเมากันเนี่ย โอ้ยเจ็บป้าวะ
ใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ
โอ้ย สิได้กินมานะ นี่ ว้าวอุ้ยเขาได้ปลาโตใหญ่มาสามโตเลยนะว้าวอุ้ยอุ้ยเงี้ยงปลาเงี้ยงปลาต่อทั้ง
โอ้ก็ได้หลายตัวอยู่ตัวล่ะ
นี่ผู้สาวที่จับปลาเก่งคนนี้เป็นของเธอ เธอ
เอาไปใส่อันนี้
เอาลุง
เอาคืนโคไว้ก่อนเอาคืนโคไว้ก่อน
อะไรคือคุณโคกะลุง หนูคนกรุงเทพนะหนูฟังไม่รู้
หนูไปอยู่ไหนมา
หนูเป็นคนลาดพร้าว อยู่ซอกไส้สี
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเลิกเรียนมาพอดีเลย
มามา บักลาบ่แล้วได้ค่ะบ่ได้โตนี่มามาทุกคนดูนะคนจับสามคนทั้งทั้งคนถากิน
มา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 
<laughs> กองเสียค่ะข้างบนกองเสีย ทั้งล่างหน่วยหน่วยจับค่ะ
แบ่งหน้าที่กันเนาะ
แบ่งหน้าที่การถ้าเราห้องบ่ได้เล่าห้องบ่มีกำลังใจจับได้เราเราเสียโอ้ยโอ้ยจับจับประคอยหยันประคอยหยัน
ใช่ยัง เธอก็ดึงขาออกมาเออจับจับจับเออนั่นนะ
กูเกลียดคำว่าประหยัดชีวิตนี้กูประหยัดมามากพอละ
ไอ้ยังเนี่ยโตยังไง
วนๆอยู่กับป้นปลาป้นปลา
อุ้ยดาวเธอจกโค้งมาเลยวะ
เออเฮ้ยทุกคนว่าในนี้มีอะไร เขาสิจำให้เบิ่ง
เออ
อะไรวะ
มันเป็นงูป่ะเนาะ
จะขึ้น
มีบ่ล่ะได้บ่ล่ะ
เอ้ยเอ้ยลุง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 
เอาแม่ไปแล้วนะดาว
จับเอาเนี่ย
ตอมตอมแล้วแล้วแล้ว
เร็วได้เร็วได้
ผู้หญิงที่จับปลาเก่งคนนี้เป็นของเธอนะ เมนูนี้กินอะไรดี
โอ้ยก็พ่อได้อยู่เด้อล่ะ
ว้าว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 
เออ
ปลาคอ
คอกำขนาดนั้นปลาดุกก็แตกเลยเด้อพวกนึงเนี่ย
อุ้ยเขาว่าขุมอยู่อุ้ย
เอียงอะระวังเด้อ
ปลาดุก ลุงปลาดุกจะมาจับจ้ะ
เออจับปลุกอยู่
เราไม่ได้ปรึกษาอะไรมาคอยจับเป็นบ่
โอ้ยลุงลุง
อุ้ย
ว้านักขี้ตม <laughs> ว่าเป็นนักปลาเลยนักขี้ตม
ต้องเบิดส่วนผมก็มีปลาก็มีโอ้ยสุดยอดอะไรโอ้นั่นนั่น
โอ้ปลาคอ้ปลาคอ
โอ
เออเดิน
อุ้ยขมอยู่เลยนี่ลุง
บ่แม่นนักกีตงบ่แม่นนักปลา
เออนักขี้ตมผู้เพิ่นบ่เมา ผู้เพิ่นบ่เมา ผู้เพิ่นบ่เมาทรงคือคนเมาแต่เพิ่นมาเฮานะ อาการเพิ่นบ่ออกเลยได
ปีนึงก็เมาหลายคน
เป็นจังไดปากยังสวยบ่
เอาลองเติมเบิ่ง
เดี๋ยวสิท่าให้ดูมือเปื้อนขี้ตมแน่นะคะเพราะว่ามาจับปลาอันนี้เป็นลิปฟินเวอร์นะคะแบรนด์ของดาวเองนะคะใช้เองทุกวันเลยอันนี้เป็นเบอร์สามสีที่ขายดีสุดๆเลย
ทาสดๆเลยนะโอ้ย อุ้ย
สวยปะ
เฮ้ย
เธอ
ใครว่าเด่นขึ้นมาบ้างโกดบอกหนึ่งมาหน่อย
เป็นยังไงทาแล้วสวยไหมเต็มสิบให้เท่าไหร่คอมเมนต์มาค่ะทุกคนวันนี้ทาเบอร์สามนะคะสีนี้ทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะ
เอ อ ใครว่าทาแล้วขึ้นแล้วสวยบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
นี่สีโปรดของเฮาเลยเลยนี่
เฮ้ย
สีนี้ดาวทาบ่อยมากเลยเพราะว่ามันขับผิวให้ผิวเราดูสว่างขึ้นค่ะ
สุดยอดขายได้ทุกที่จริงๆ
ขายได้ทุกที่ขนาดมาจับปลากันยังขายลิปฟินเวอร์ค่ะลงทุนมากเลย อุ้ยอันนี้ปลายังนี่ปลายังปลายัง
อันนี้คือปลาไหล
ปลาไหลร้านมาเลยเจสิเป็นยังปูมันก็บดาปูกันเล่นคือกัน
ปลาไหล
เล่นทั้งปู
เบิ่งนี่แหละ
นี่ละสอนให้เขาหากินแต่น้อยค่ะใหญ่คืนเขาสิหูจะหากินเองค่ะทุกคน
อ่า <laughs>
ถามว่าได้ปลาบ่
บัว
บ่
ได้เล่นอย่างเดียว
มาเอาประสบการณ์ค่ะถ้าจับปลาได้บักหลายนึงเขาเซ็ตเมนูยังดีมือนี่
ต้มเผา
เผาลุงลุงกินหยังกินเมนูหยังมือนี่
เฮ้ย
ปลาเผา
โอ
กินปลาเผา
้
ครับ
เจ้าสิเผาเองเลยบ่
เผาเอง
โอ้ ปลาเผาจากเชฟผู้มีประสบการณ์มาแล้วทำมาแล้วกว่าร้อยปีค่ะ
<laughs> นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไป ลุงจักปีแล้ว
ปีหน้าเขาเจ็ดสิบแล้ว
ปีหน้าก็เจ็ดสิบตอนนี้สิบเจ็ด
<laughs>
เออกำลังสิบเจ็ดปี
เออ <laughs>
มันโตอีหยังนี่
คือมันนั่งเลยแม่
โอ้ย
<laughs> ผู้ใดกัน เอาแล้ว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 
ดัก
วันนี้กันเละมากเหลือแต่หัว เหลือแต่ตา
ปลาไหลตัวนี้ปลาไหลปลาไหล
ปะปะ
ปลาคอจับปลาคอ
ลุกขึ้นซุปเปอร์แมน
มาต้องคืนดอกมือนี้อยู่นี่ละซุป
เบิ่งดาว
เตรียมกระทะเลยเด้อซุปแป้งทอดเร็ว
โอ้ขี้ขอนเลยดาว นี่นี่อะตอมขี้ขอนเลย
โอ้ พลังเหลือล้นค่ะถามว่าจับปลาได้จักโตแล้วโอ้โหมาเล่นขี้ตมขึ้นละเด้อสิไปเฮ็ดกับข้าวให้กินมันสิค่ำมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูต้มปลาให้พี่น้องกินค่ะทุกคนปลาที่เราจับจากบ่อนี่แหละค่ะมาดูว่าถ้าญาติญาติกินแล้วจะเป็นยังไง
เมนูอย่างมันนี่เซฟดาว
ยังไง
<laughs> เอา
โอ้ เป็นยังล่ะ สีฮอดเราได้จะได้มาตายตอนจบเดี๋ยวดิ อีกนิดเดียวก็ถึงฝั่งแล้ว โอ้ย
แล้วดู
สภาพแต่ละคน ลูกชายแบบนี้
<laughs>